กำลังขี่ม้าอยู่นี่โอ้ยสบายดีสบายดี โอ้ ระวังได้ ขี่ม้าสี่ขา ม้ากับม้าใหญ่ครับ ตกม้านี่ห้อยพอแห้งกันเนาะน้องป่าเนาะ
เลย
<laughs> เอาพ่อเราเคยตกเลยได้นี่ <laughs> ได้ป่ะนี่
อ้าวบาต้าไม่ยังกระดิ่งประตูอยู่
เพิ่นเอาไว้
อ๋อนี่บ่เพิ่นเอาใหม่นี่
นี่เฮ็ดสอดใส่นั่นนี่
แล้วมันก็มาติดน้ำหลังเนาะ
แม่
โอ้น้องปลาสิเนี่ยเป็นลังเลยเฮือนเรานี่เนาะ
ไว้ได้
มาบ่แล้วเห็นเอ้ยข
มามื้อนี้เทคานทับหลังวงกบเลย
ออยู่ขอส้นน้ำไปเด้อเย็นกายมาทางนี้มาแว่เด้เนาะ
เลยได้
นี่เด้นี่ประเด็นห้องวิเศษนี่
ได้ของพิเศษสำหรับปล่อยเลยบ่แล้วก็มาดินบ่
<laughs> นี่ นี่แหละห้องนอนแหละสบายดี
กราบสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่คู่สู่คนเด้อเนาะพี่น้องเนาะ โดยเนาะก็มาพบมาพ้อกับช่องบ่าวตาบ้านเฮาคือเก่าอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ตอนนี้เนาะก็อยู่หน้าบ้านหน้าเฮือนของน้องป่าเพิ่นคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็อยู่ในช่วงบรรยากาศค่อยค่ำยามแลงเนาะพี่น้องหลังจาก ขึ้นมาแต่พุ่นแหละทางสวรรค์เนาะลงไป บอนย่อเสาบ้านเสาเฮือนน้องเตี้ยเพิ่นแล้วก็พอดีพระอาจารย์เพิ่น มาแบบเซอร์ไพรส์เลยนะพี่น้องเนาะมื้อนี้มาแบบจ้าเอกันเลย อ้าโธ่บ่ได้บอกบ่ได้นัดบ่ได้แนะจ้าคำเลยได้เพิ่นก็มาแบบ จวดแล้วนะ อ้าโธ่ว่าตื่นเต้นนะตกใจกันตามๆเนาะพี่น้องเนาะ ไอ้เตียงแล้วก็โอ้ยบ่อยากเชื่อเราว่าจะได้พบกับพระอาจารย์มื้อนี้ว่าซั่น พูดทางเพื่อนน้องปลาก็ได้แซวอยู่ กำลัง ตอกแป้นมาบ่เพิ่นสิขึ้นไปก่อทางเทิงมันบ่เนาะ พูด ถือว่ามื้อนี้เขาไอ้บุญเนาะไอ้ยาวแล้วก็บ่าวบุญสารวันพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็มาคือกัน เนาะก่อนอื่นทางบ่าวตาเองก็ ขอกราบทักทายสบายดีเนาะกับพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุขุสุคนเด้อเนาะพี่น้องเนาะบ่ว่าสิอยู่ทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าทางต่างประเทศนำเด้อเนาะพี่น้องเนาะ จังใดก็ช่วยเข้ามาเบิ่งมาชมเนาะช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจทางบ่าวตาในเด้อพี่น้องพอมีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะพี่น้อง วันนี้ก็ขึ้นมากับบ่าวเวียดและก็น้องแววตาเพิ่น3คนคือเก่าพี่น้องเลยเนาะบ่าวจิตกับบ่าวแซนก็คือว่าสิไปทางเฮือน น้องดาวว่าซั่น บ่าวตาก็ยัง บ่ได้ไปจักเทื่อได้เนาะเฮือนน้องดาวเพิ่นเป็นจังใด เมื่อวานนี่คือว่า รถค้าทึกพี่น้องเลยเนาะ บ่แล้วได้รถทั้งไอ้เตียงแล้วแหละมาดึงขึ้นว่าซั่น คาน้ำนี้ซะเนาะนี่คอกมางอยู่ โหดังนั้นก็หิวทางเด้นั่น อยู่กระตุก ข้ามนี่บ่วานนี่ อ๋อโธ่เนาะ ตั้งแต่6 โมง 6 โมงหา2 โมงครึ่ง เออเนาะ6 โมงหา8 โมงครึ่งเพิ่นว่าป้ามันคา ยันไหม้จนไฟไหม้พี่น้องเอ้ยปุ้ยเบิ่งนี่ ลึกอีหลีเนาะ ไฟจนไหม้ไหม้ผู้ แล้วก็ปูตัวนี้ก็จนลบไป ดีแต่ยางรถบ่เข้าไปนี่อีกพอแฮง แต่ว่าสมเพิ่นว่าโฟวินอยู่ได้เนาะเห็นทางไอ้เตียงเรามาดึงขึ้น เอาเดียวหนึ่งผู้ดีง่อยขึ้นรถ มื้อนี้เพิ่นเทคานโอ้ทางนั้นก็ได้เนาะโดยสวัสดี โอ้ รถไอ้บุญแล้วนี่ บ่แม่น 4x4 เนาะขับเคลื่อนสองล้อพี่น้องเอ้ย นั่นสมัครแล้วจังได๋ยาญาติแล้วบ่นี่ฮะโดยสวัสดี ผู้ใดญาตินี่บ่ได้เอาขนมตอดจักนี้ หมูชะมึงอยู่เป็นอยู่บ่นี่ หือ
ทุจ้ามุกจนไงเงิบ
โอ้
จ้า
หมูชะจนหงายเงือบเอ้ยบ่ต้องย้านเพิ่นเด้อเพิ่นมาคุมื้อ โอ้แต่ว่า เท ตั้งอัน เทิงบานบาดนี้ โอ้ยเนาะจังไดบาดนี้คือมีเจี้ยมีหยัง เนาะโดยสบายดีเนาะเดี๋ยวว่าสิแต่งเพลงให้บ่าวฟังอีกนะ เนาะ
เพลงขอยยังฮ้องบ่เป็น
เห็นอยู่ในคลิปบ่าวคำไพเพิ่นคือมาพอดอ่อนแท้ เพิ่นเอาลงอัน TikTok บ่หรือว่า สั้นๆบ่มื้อน่ะเห็นเพิ่นเปิดว่าเนี่ยเอาน้องปลาตัวนี่ว่า บัดขึ้นเฮือนใหม่ FC เพิ่นให้พรบ่
บ่ข่อยพอเล่นซื่อ
บ่แต่ว่าคักอยู่ได้เนาะมือใหม่อ่อนอยู่ โอ้บ่ธรรมดาน้องปลานี่ว่า จังได๋ฉบับนี้น้องเพิ่นกำลังเฮ็ดหยังมันบัดนี้คือตรวจเชียดจุดเชียดเด้อ
เทคานทับวงกบ
โอ้เทคานทับวงกบบ่
โดย
ถือว่าคักบัดนี้พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเนาะ FC เพิ่นว่าโอ้ยบ่แม่นเงินเจ้าของคือตีเก่งแท้เพิ่นว่าบ่ต้าเอ้ยเพิ่นว่าเนาะมีอยู่หม่องมิ่น 2-3 มิ่นนี่แหละพี่น้องใช่เท่าที่จำได้บ่ต้ายังบ่ตีจักบาทนะว่าแล้วก็ยังบ่ได้ว่าเงินเจ้าของน่ะเนาะ เบิ่งคลิปว่าท่านชุดบ่เนาะบัดนี้ว่า ก็เคยมี FC เพิ่นมิ่นมาอยู่ว่าบ่นั่นบ่นี่แหละบ่ต้าน่ะบ่กล้าเว้าเพราะว่า บ่แม่นเงิน บ่ต้าแล้วก็ บ่ต้านี่บ่ได้รับหน้าที่เป็นสะพานบุญกับผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นว่าเนาะ ก็ยังว่าบ่ต้าติอยู่กูยว่า ไปเบิ่งขึ้นมาเบิ่งดู โอ้เนาะกำลังขี่ม้าอยู่นี่โอ้สบายดีสบายดี โอ้ ระวังได้ ขี่ม้าสี่ขา ม้ากับม้าใหญ่ครับ ตกม้านี่ห้อยผมแห้งกันเนาะน้องปลาเนาะ
เลย
เอาพ่อเราเคยตกเลยได้นี่ จะได้ป่ะดิ มาเท่า โอ้แห้งเนาะ
สบายดี
โดยสบายดีน้องแววตา
โอ้น้องปลานี่ก็ไม่มาสามมื้อนี่สิแล้วเลยนี่
ไวอยู่ไวอยู่เพิ่นว่า
เนาะเดี๋ยวน้องปลาแล้วนี่
เอ้าเนาะสบายดี
โอ้ยสบายดี
โดย
จะได้บอต้าเห็นในคลิปว่า FC เพิ่นเม่นมาหลายเรื่องยังนะ
โอ้ตอนโอ้ในเขาที่เขาทางมาแล้วบัดนี้เนาะน้องเนาะตอนนั้นเพิ่นย้ายวงกบนี่เด้
อ้าวบอต้าไม่ได้
อ๋อ
เพิ่นเอาไว้
เพิ่นเอาไม้นี่
เอาไว้นี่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 เฮ็ดสอดใส่นั่นนี่
แล้วมันก็มาที่กำลังเนาะ
แม่
โอ้น้องปลาสิแล้วเป็นลังเลยเฮือนเรานี่เนาะ
ไว้ได้
มา
มามื้อนี้เทคานทับหลังวงกบเลย
ขออยู่ขอส้นน้ำเด้อเย็นกายมาทางนี้มาแว่
เลยได้
นี่เด้นี่ประเด็นห้องวิเศษนี่
ได้ของวิเศษสำหรับปล่อยบ่นั่งมาดินบ่
นี่แหละห้องนอนแล้วสบายดี
โดยห้องนอนเลยนะนี่เพิ่นสิเฮ็ดอีกห้องหนึงได้
โอ้
เฮ้ยเฮ็ดคืออันหัวหน้าใส่งานใส่งี้แท้เนาะหัวหน้านั่น
หนาวอยู่
ปึ้มถือมิกอันนี้
คือมันฮ้อน
เฮ้ยหมวกกันน็อกถือมาอยู่บ่
บ่มีข่อยเอามาผัดซื่อ
เออเห็นว่าเนาะ
โย่น่าจะ
เบิ่งตามแบบตามแผนนั่นนะ
สบายดีพ่อ โอ้ยสบายดี
จะได้น้องปลาห้องจะได้จะนอนแท้นะของ
ๆห้องนั่นด้วย
แต่ตอนนี้ที่ห้องไว้ชื่อ
ไม่คู
แล้วก็เป็นเพื่อนเราแล้วว่าเพิ่นนอนอยู่นี่บ่ยังเพิ่นอยู่
โดย ไว้ห้องฮับหมู่คู่มาหรือว่า พี่น้องมาเนาะพอมีบอลให้ส้น
แต่ว่าบอลนั่งอยู่บอลนี่กันได้แล้ว
แต่กะเฮ็ดเฮือนควงไปหันน้องกระต่าย ใช้ทางเจ้าบ่ได้มีสมทบมาอีกบ่
มีเนาะทางไปเนาะ โอ้เพื่อนครัวนี่เป็นเฮ็ดกองนี่กับห้องน้ำบ่ โอ้ ยิ้มเลยน้องปลานี่
จังได
เออเนาะเราก็ดีใจได้พี่น้องเลยเพื่อนเที่ยวเป็นดังเลย
ว่า โชคดีแล้วอายุซำนี้มีเฮือนมีชาติของเจ้าของ
บ่ตาแล้วอายเจ้าได้บ่ตา
อายแล้ว
อายเลย
20 กว่าปีแล้ว
น้องปลาหากะ13บ่
13 13 14ได้เฮือนเป็นหลัก
เนาะ
ความเป็นจริงอะ
ของน้องปลาเดียวเลย หรือว่ามีผู้ใหญ่เพิ่นอุปถัมภ์ค้ำชูช่วยเหลือ
โดยโดยโดย
เลย ทางนั้นก็บุกบืน
โอ้มาแล้วนี่เนาะกระเบื้องกะโหลบ่แม่นกะโหลที่เนาะลูกแก้วบ่
บล็อกแก้ว
ลูกแก้ว
ระวังมาดีเด้อนี่เด้อ พูดเพิ่นแกะเบิ่งแล้วผู้ตัวเนาะผู้
คอยแกะดิ
โต โอ้แกะ
เจ้าบ่แกะน้องปลา
<laughs> ความมาได้ด้วย
สีขาวเลยบ่นี่
โอ้เป็นลูกแก้วสามแต่บ่หรือว่าตัวใหญ่
โอ้โห
ลูกแก้วสี่เหลี่ยมบ่อึบอึบได้บ่
โอ้แบ
โอ้เป็นลายอันนี้พี่น้องเอ้ย
บเดียวกันครับเพื่อนแม่อุตสา
สมซื่อนะเลยน้องลูกปลาแบบคล้ายคือแบบมันอยู่ในน้ำนี่แหละแบบคือหางปลาอย่างที่ย่างคือลายในน้ำนี่แหละ
แต่ว่า
คักได้งามได้
อันช่องนี่ทะลุบ่
เข็มนี่มามัว <laughs> ตกใจเลยแล้ว
บ่เนาะ ลองตกมามาทางเด้อ
ตกใจเลยแล้วสอง
ไปย่านเจ้าที่วัดผู้ดังไปอยู่
แบบเห็นแบบมันมัวๆเนาะ
แม่มันมัวแล้วก็บ่แจ้ง
นี่
ช่องลมช่องหยัง
ไฟอะไรกันเนาะ
แม่นจะช่องลมเข้าไป อันนี้เฮ็ดหยังมันซะดูดิ
มาได้น้องเอ้ยมาดิใช่ไหม
คือพันตุ้มตั้มตั้มอยู่
เฮ็ดอ่านมา โดยเอ้ากล้องไปทางนั้น
กองลูกแก้วเพิ่น
นกแก้ว
โอ้มีฮอดลูกแก้วพุ่น ถูกมามื้อใดล่ะบัดทีนี้
มือนี่
มามื้อนี้เลย
ข่าวดีมื้อนี้
มื้อนี้มีหยังแหน่สมามื้อนี้
นี่ดิ
มีแต่ลูกแก้ว จะได้แบบฮอดขั้นตอนนี้แบบบ้านนี่ก็ยังเลือกได้แล้วบ่ สีบ้านฮะ
เปิดให้เบิ่งว่าน้องป่าน้ำมันปึ้มนะ
หยัง มันบ่มี
อ้าว
ทีแรกเพิ่นมักสีชมพูเพิ่นว่าแต่ว่ามันเจิดโพดเนาะ
มันอันน่ะ
เจ้าที่น่ะเป็นสีหยังบัดนี้
มันจืดจาด ทาเบิ่งก่อน
แต่ว่าถ้าเจ้ามากินพวกเจ้าใส่ทั้งของแทนในของไปสิใส่ทางในแทน เอื้อยกับของสีชมพูคือกัน
เป็นระยะบ้านเละแท้
ทางในนะ
ต่างของสีชมพูคือกัน
แม่แต่ว่าตามแต่ว่าถ้าข่อยมักกะลีนี่เป็นสีขาว
หือ
มันแจ้ง
ใน
เพื่อนให้สีขาว
บ่ข้างในค่ะ
ทางใน
ทางไหนโอ้ยมันก็แน่นอนแล้วเนาะแต่ว่า
ในห้องคือกัน
มันสีขาว
ตกแต่งห้องก็สีชมพูก็ขึ้นอยู่
เดี๋ยวก็ใส่แขวนวงกบต่างหากเนาะงามขึ้นเลยพี่น้องเอ้ย
เปิดไฟเฮ้ยแต่ว่าตีหลายบ่ได้เด้เนาะ
เป็นให้ดี
เพิ่นให้ได้
บ่เพิ่นเดี๋ยวมันความสาวยาวมากหรือว่าบ่ต้ามักเนาะ
โดแม่นแม่น
มีความมักของแต่ละคนคือกันพี่น้องเอ้ย คือน้องระบามักสีบัวก็มีแต่
เอาครับเด้อ
ทางในว่าทางนอกมันเจิดหั้นนะ
เสียชื่อช่างว่าแต่เวียงจันทน์ได้
เนาะ
อ้าวเพิ่นมันเป็นช่างก็ช่างก่อนว่าคอกเลี้ยงอันสัตว์พุ่นได้
โอ้
บ่ไว้ช่างเพื่อนสิ
เฮือนอยู่
เพื่อนกับเล็กหน่อย
แต่ว่าเพิ่นบัดเชี่ยวชาญก่อแบบกำแพงสูงพู้
เออเนาะ คือว่าห้องน้องปลาเพิ่นก็ใหญ่เลยเนาะนี่พอดีเลยน้องเอ้ย
โอ้ ดี
นี่นอน
ห้องนอนเนาะ มีประตูมันหนึ่งเนาะ
เอ้า
แม่งคุณได้บัวยังทำ
ปอพี่นางน้องปลา
แม่ง
แล้วหัวงัวอันว่าขี้อู
โอ้
หัวอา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 อยู่
คนตกใจดีโอ้
แล้วห้องแล้ว
เอานี่ด้วยบัดนี้
น้องปลาแบบคือทางนอนนี่จะเอาแบบนอนทางนี้ได้ไหมทางนี้เนาะ
นี่
เป็นหัวเขาในบ้าน
มันจะเป็นห้องครัวหรือว่าห้องน้ำนะพี่น้องเนาะ
แมน
เลยเปลี่ยนไปใส่ทางนั้นแทน หรือว่าใส่ทางใดก็ได้เนาะ
ก็คือว่าอันนี้ เพราะว่า เพิ่นสิเอาประตูใกล้ๆกันนี่มันจะงันนอนเตียงจะบ่ติดกัน
แม่
คือสิใช้ประตูบนนี้แล้วก็เอาเตียงยับไปทางพุ้นทางนี้ก็ยับขึ้นเหนือพุ้น จังนอนบ่ได้ยินเสียงบ่ชังก็ล็อกก็แก๊กใกล้กัน น้อยวัดเสียงพิมพ์โทรศัพท์ป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กเอ้ายังมันรับบ่นี่ว่า <laughs> นี่ได้ผลของการบ่มีอันว่าไฟเนาะ
แม่นละ
นะใครอยู่ให้แป้นนี่มันอ่อน
อ่อน
อ่อน สาวอันนั้นสาวไล่
ผู้สาวเจ้าของเลย
เอ้า เนาะยังบ่ได้เมียบ่ท่ะ
ยังเนาะ
บ่ เอาแล้วยังโสดอยู่ตัวใช่นี่เนาะ
ยังโสดอยู่
ล้มมาแล้วเด้อสาวผู้ถือกล้องหากันยังโสดอยู่แล้วนะ
โอ้
ล้มรถแล้วนะ
ล้มแล้วเนาะ
อ้าวได้แต่วิชาการให้มันในเรื่องลมสาวเนาะ ไปใช้เจ้าหันใช่
บ่ตดใช่
แต่หลายคนก็ยังบ่ฮู้ได้พี่น้องเนาะเข้าใจผิดอยู่นะ พายท่านผู้ชาวว่าต้าบ่หรือว่า เมียบ่หรือว่าใดโอ้ยเนาะ ผู้ใด
อยู่เนาะคน
สิมาเอาไปว่าซั่น น้องสาวพี่น้องเอ้ย
บ่ว่ากันนกกันไปกันมา
<laughs>
สิว่านั่นใด
นั่นๆๆ
เฮ็ด
โอ้
เห็นบ่
คือว่าแล้วคือว่าครูบาเพิ่นซิดให้อยู่นะเนาะหรือว่ายังบ่จบบ่ <laughs> ยังบ่จบหลักสูตรเนาะ
ยัง
อย่าได้
เฮ็ดจำนี่ฮะ
บ่ย่านนั่นบ่
หากมันถึกเล็กค้อนเลยดอก
เออ
ลงไปเขาหักแล้วเนาะ
เอาดินเปียกยังเป็นดินผง ยังมันกุ้มเลย
หนึ่ง สิแลเฮาบัดบ่มีอุปกรณ์เครื่องไฟฟ้าเฮ็ดแล้วมันก็บ่เกี้ยงบ่หยังนี่แหละเนาะเอาผ้าหยังถากลุกตุบตับไป ใจเย็นๆเดี๋ยวค่อยมี
มียาแก้วะ
แม่ มีแนวแก้
ใช้เงื่อน
เครื่องอันจักปั่นไฟนี่
ที่แพงเนี่ย
แพงบ่
แพงเลย
แพงเนี่ย
เอา
จูคอยใช้อยู่ผู้ไฟมีแต่เครื่องปั่นไฟอะไร
โอ้
ตัดเหล็กเจาะเหล็กมีหยังก็มีแต่ใช้เครื่องอันนั้น
ถือว่าใช่นี่ก็แห้งปกติอยู่บ่ตู้จอกตู้จอดนี่ถึงบ่
ถึง
โอ
ถึงกัน้ใช้ทั้งไฟเบอร์ทั้งตู้จอดแล้วก็มันก็บ่แห้งปานใด
โอ้แต่ว่า
ใช้ทีละหน่อย
ถ้าจะแห้งดีก็ต้องใหญ่ๆนะเนาะ
ใช้ทีละหน่อยแห้งอยู่
ไปใหญ่แน่
กันใช้พร้อมกันแล้วมันบ่อยากแห้ง
นี่โล ได้แล้วตัวนี้
ระวังนะ ระวังมาโดดเลยเนาะ น่ะใครอยู่อันเฮาได้คัดอยู่หั่นอยู่แต่พอปีนั้นน่ะตกลงมาจังว่าโอ้ย
เฮ้ยดีเร็วนะ
โอ้ จอดกับพี่ได้บ่ เด้อเล็กออกก่อน
เอาไปก่อน
ตัวนี้ภายในบ่นี่
ไป
ไม่พี่น้อง
ตัวนี้สิแล้วอยู่บ่เทคานทับอยู่เนาะ สิได้เฮ็ดแต่นี่แหละ
มันแป้
ไว้เนาะ
ขัดแล้ว เด้อเป็นสามบ่
สามลำบาก
เป็นตาบ่
มานะ
นี่ลิงไม้นี่เอาไม้หาไม้ขัด
ได้บ่ได้บ่ เอ๊บโอ้ยเนาะ
งอ
เบิ่งได้คือบลึกกุบกับแท้
ตั้งใจนี่เลย
เขาว่าไม้มันอยากดุ้งเนาะ ยามเจ้าเทคานแหละมันเปมันหยังซี่นะ
มาพี่เช้า
นี่ ไม้บ่ละเอียด ไม้บ่ละเอียดพี่น้องเอ้ย มันเลยดุ้ง
มา
เพราะว่าน้ำถือน้ำปูนน้ำหยังกัดมันเซาะแล้วก็ บ่ละเอียด
นั่นแหละเสียแล้ว แต่มันสิแล้วเลย
ได้บ่ สิตัดบ่บัดนี้
บากคือเก่า
โอ้
บากมันครบนั่งอยู่หลังวงกบเด้ แต่มันก็บ่งามเลย
โอ้
ซ้อนกันแล้วนี่
โอ้แบบว่าแบบแรกเลยฮะสิเอาปูนนี่เต็มกับอันทั้งเทิงมันเลย โอ้ฉันเอาลุดลงนี่ก็บ่ได้เนาะ ต้องได้บาก
เด้อจับเด้อ
เบิ่งพอแล้วก็ได้เติมแล้วว่าพลังมานี่ เติมเต็มร้อยลายเดียวเบาหวานขึ้นเนาะพี่น้องเบิ่งเอาที่เอาอย่างอื่นให้ เอ็มร้อยนี่กินลายก็น้อยๆสิได้เป็นเบาหวานเติมซะแล้ว เปลี่ยนรสชาติใหม่ก่อน หนึ่งสองสามสี่ อึ๊บ ขนม ตอนน้อง ใช้ผู้น่ะเบิ้งเบิ้ง ย่านบ่นี่ฮะย่านบ่ ย่านบ่ ผู้ใดย่านบ่ขนมให้เด้อ อ่ะเอาให้เพิ่นเลยพอ
คุณค่ะ
พอเพิ่นเรื่องเนาะ
ตัวแล้ว
มันเป็นคือตัวกระเพ่งที่ดอก
โจเฮงว่ามึงงัก
อ่ะเอาไว้ให้อันพอลุงสร้างแล้วเด้อ ผู้ละขวด อึ๊บเด้อเด้อเดี๋ยวรุดอึ๊บโอเค
เนาะขออนุญาตมันรุดพุดลงหนองน้ำอยู่
อ่ะ
คือ เห็นในคลิปบ่เจ้าพ่อน้ำช่องหัวกำไพ่บ่
ของเฮามันยังเสริมได้เด้
อัน
คันพ่อดีกว่าหันหัวเนาะ
นี้จะก้อนนี่นะพ่อ
ที่เพิ่นว่าให้น้องปลาชอบ
ดินบล็อกเนี่ยมาเพิ่มจะก้อนพอ
พอแล้วมันเลิก
40 400ไปจัก
แม่น แม่นแล้วกว่า40
ฮะ
400แหละ
<laughs> 400
พันมันบ่พันลงห้องที่ก็ได้หันมันน้อยเดียวเลย พันลงทำนี้ก็พอแล้วมันกบน้อยเดียว
เอาเราได้เนาะผู้ใดวิชาการ
ไป ไป มาได้มาได้ลุกได้
ผู้เดินแนวเติมน้องปลาเพิ่นเด้อ
มันบ่แม่นเลยเด้
ผู้ใดอันนี้ก็ไปเติมน้ำเพิ่นนั่น
จ้าจ้าจ้า
โอ้ยัน
น้ำได้ตัวนี้
น้ำเพราะว่าเอ็มร้อยนี่คือว่าขวดมันกองกับพูนอะไรก็มันนี่เนาะ เท่าพ่อเรากินเอ็มร้อยกูมือเราไปสวนผักบุ้งผู้ดีเป็นเบาหวานเลย
เอ็มร้อยหลาย แม่น ตอนเอ็มร้อยนี่ก็บ่อยากกินทุกมื้อก็บ่คักแต่หักกินเพิ่นเอามา
<laughs> โอ้เนาะมันแต่ว่าตาใสแม่งแข้งมาแล้วฮะ
แม่นแล้ว โอ้ย แต่มันเป็นธาตุหวานหลายกว่า
<laughs> หลายหลาย
อันว่าบ่แม่นดอกว่าบ่อยากกิน
แต่ถ้าว่ากินพอดีเป็นยากับมือละขวด
แม่นเฮ้ย
มือละขวด
มาอยู่นี่ลูกเอ้ยมื้อสี่กวดก็มีแต่ละคน
ฮะ <laughs>
เพิ่นเอากินเพิ่นเอามาเดี๋ยว นำมากวดที่3ที่4นี่อยู่
ซื้ออันโพมใส่น้ำแข็งไว้บาดนี้เพิ่นเอามาก็ใส่น้ำแข็งน้ำพอก
จ้าจ้า
แช่เย็นไว้
แม่น
เอาเนาะ
จ้า
ทื่นสามทื่นสี่เข้าไปนี่บ่แม่นเว้าได้ร้อยอยากตาข้างอยู่เลย
เห็นตายึ่งเลยบ่ที่สี่
กลางคืนนี่บ่แม่นไปก้านกบกลางคืนใช่บ่เนาะ
เออ
<laughs>
การฟ้าลงเวทเลย
ฮะ เนาะ
การฟ้าลงเวทเลย
โอ้ย อ่ะบ่แม่นเว้าได้ขนาดถ้าพ่อเราก็ยังเป็นเบาหวานเลย
แม่น
มาแต่บ้านเรียนพอ
ไวอยู่ไวอยู่พอจำเจ้าเฮ็ดเมื่อไป
จ้า มันก็ซ้ำเครื่องมือบ่ทันสมัยนี่แหละลูก
แม่นแม่นเพราะว่าทีแรกมันบ่แม่นอุปกรณ์ไฟฟ้ามันก็แบบบ่ละเอียดยิบปานใดแหล้วพี่น้องเนาะ ก็บ่ละเอียดยิบปานใด
บางมื้อพาเขาเร่งกันเขาจนหิวเข่าเขาโอ้ยเขาตอกตะปูอยากเข้าเลยเนาะเขาพาลูกหลานเร่งยันฝนเทลงมานี่แหละฟ้าเสียหายเสียหน้าแน่
เอ อ โอ้สังกะสีเพิ่นก็มุงแล้วเนาะ
อ๋อแล้วแล้ว
โอ้ ยคักปานหยังบาดนี้ พออยู่คือว่ามาเฮือนน้องปางคือว่ามีแต่ย่องงามเบิดคู่อันอยู่ FC เพิ่นยังว่าบ่ต้าตีเป็นอยู่ซั่น
แม่น
ตีได้ใช้ เออ
เนาะ
ว่างามอยู่นะว่า
ไปอันเฮือนหลังบ่อนเขาก็ เขาตั้งชื่อได้เลย
เออเป็นไง
ไม้เซ็น หาเส
อ๋อแต่ว่านี่จุเจ้ากอดคักเลยติ
อันนี้พอกระบักครบตีจนมันแน่นนี่จังได้ตอกกระปู
เนาะถือว่าเม็ดชิดอยู่พี่น้องเนาะ
โอ้ แม่นล่ะ
คักอยู่
มันแน่นได้เลย ขึ้นไปค่อย
มัน
คันก่อแล้วนี่จึงบ่ตีงเราได้หลังมัน
ก็สมเฮาบ่ได้มีเครื่องมือทันสมัยแล้วมันหยังเฮาก็เอาไม้ผ้าพันเบิ่งกัวตอกเอาตุ้มต่ำตุ้มต่ำอยู่เนาะ เบิ่งได้ คือว่าเมียบ่ทันได้ก็มันนี่ เนาะ
ไม่แข่งเลย
ผู้สาวบ่จื้อได้
จื้อเฮือนอยู่
จื้ออยู่บ่ผู้สาวในบ้านนี่บ่หรือว่าอยู่เวียงพู้
โอ้เนาะไปเอาไก่
บ่ แต่ผู้ใดสามารถหาเงินใหม่เมื่อวานนี่
อยู่ไสเลย
แล้วทางเข้าไปนี่
ยังบ่ต้าเว้าเรื่องเห็นชาวแล้วบัดนี้
มีนะ
อ้าวนี่เห็นเพิ่นพันผ้าว่ะ
โอ้
เพิ่นผู้สาวในบ้านบ่หรือว่าอยู่เวียงว่ะยันว่าผู้มาแต่หาเงินเมื่อวานนี่นะ
ไปนอกมา
จังว่า เพิ่นมีเคสแนะนำไปอยู่ยัง
ลงถามมึงเพิ่นไหม
บ่ฮู้ คือว่าบ้านยังได้เชิงค่ายทหารนี่แหละเพิ่นว่า ก็ขออนุญาตนำพี่น้องกันเนาะ พออยากเสเพแหน่จักหน่อย
โอ้คนในบ้านนี่บ่
บ่
บ่
อยู่ทางออกเลยพุ่น
เออ
อยู่น้ำพ่อบ่ได้ พอติดของมึนเมานั่นแหละ
เออเออเออ
แล้วก็ตีลูกตีหยังแล้วก็
เลย
เลิกไปเริ่มไปแล้วก็อยู่บ่ได้แล้วก็หอบ
แม่นแหละ
หนีออกมา เอ้าคนเฮาถ้าไปมั่วสุมกับบ่นั่นแล้วก็เอาเลยแล้วบาดนี้
แม่นแหละ
บ่จักลูกจักเต้าแล้วได้
แม่นมันลงมันกัดตีแล้วลูก
เอ้ย ปบไปแล้วบ่ได้สิปลอดภัยเนาะ
บ่ได้ปลอดภัยแล้วก็ไปแล้ว
อืม
บ่ตีเขาแล้วบาด
แม่นแม่นแม่นญาติเลยเอ้าไปใช้น้องปลา บ่ก็เดียวว่าปบแล้วนะ โอ้ยตกใจเบิด
พี่น้องเลย
อันนี้ก็ไม้มันโกงที่พอก็เลยเสิร์ฟ
เออมันโกงเหรอ
ไม้มันเหี่ยวเลยเด้
ไม่โก เออ
ไม้มันเหี่ยวเลย
ไม่โก
มันโกบมันอย่างมันเหี่ยวแล้วก็เสริมเอา
เสริมเอา สิ่งที่ตัวเฮาเฮ็ดได้ เสริมบัดยามมันนั่น
โอ้ยไปแล้วเขายังขี่สาบอยู่เด้
บัดยามนั้นเฮาก็บ่ได้ปรุงเฮาซับออก
แล้วเขายังขี่สาบยังขี่สาบอยู่
ซับ เอายังสิตกสิผมอยู่
ยากดอกบ่ยากดอก มันยังบ่ทันแล้วแหละจะเพ้าว่ามันบ่งาม
คนว่าโอ้ยพวกเป็นมันบ่แม่นมันยังบ่แล้ว
<laughs>
ก็เจอกับเพิ่นก็เบิ่งอยู่เด้มันกบมันก็กลมกินหมดอยู่ แบบเนาะลูกเนาะ
เออก็ซำนี้แหละคือบ่ต้าเว้าแหละบ่ต้าบ่จักติพี่น้องเนาะจักสิติแนวใด
แม่น มันยังบ่ทันแล้วเด้ วงกบเขาก็ยังลื่นออกมาอยู่พี่อยู่
จักติดอก แต่เฮาสาบมันก็อมแล้วเนาะ
พี่ลูกไอ้วงกบปูนกับพี่โลดละ
ความหนาเนาะ
แม่นเลยคันบ่น้ำมันยังเห็นเหลี่ยมอยู่นี่เลย
คุนะ
แม่นเลย
เอามีแต่นั้นแล้วเฉพาะเว้ยเนาะโดยเอาสบายดีสบายดี
จ้าสบายดี
โด ย โถูเนาะ ไงเนาะบ่ให้บ่ต้าเว้าใช้ผู้ ขวดร้อยเนาะกองพูนอยู่รอมือ3ขวด4ขวดรอ เลยเปลี่ยนแบบใหม่ซะให้เรา <laughs> เอาเนาะจังใดก็ขอบมุกขอบใจหลายๆขอบบุญขอบคุณเด้อเนาะที่เข้ามาเบิ่งมาชมแล้วก็บ่กดข้ามโฆษณาพี่น้องเอ้ยเนาะหากว่าบ่ต้าว่าผิดพลาดประการใดว่าบ่ม่วนโน่นหูจังใดก็กราบขอโทษขออภัยน้ำหลายหลายพี่น้องเนาะก็คือสิได้ขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้องบ๊ายบาย